สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มากินไอ้ตำข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง อืม เลิกงานมาหิวข้าวแล่นใส่แนวกินอีกแล้วตำข้าวปุ้นจ้ะมื้อนี้เห็นขาวๆจั่งซี้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเด้อจ้ะอืมอย่าดูถูกเด้อ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะเห็นขาวๆกินแล่นแบบนี้ มาจากผักผักไอ้ ผักอิหยังล่ะผักชีป้อม อืม มาเด้อจ้ะ ยาม ซิมเบิ่งอะล่ะมันก็เลยเผ็ด ใส่มือยังแซ่บ อืมเผ็ดแห้งพี่น้อง เห็นขาวๆจั่งซี้เผ็ดเผ็ดอีหลี ใส่พริกหลายหน่วยอยู่ ว่าอยากกินเผ็ดๆมันสิส่วง หืม คือหยำพ้อหินเนาะ ผักอันนี้ ผักชีป้อมขายดีดีแต่ละมื้อ ฝรั่งมักกิน หมดทุกมื้ออืมผู้ใดไปบ่ทันนี่คือหมดเลย บ่แม่นว่าเขามีน้อยเดะเขาออกมาวางขายเบิดมื้อหมดจ้ะขายดีแรง จักเขาเจ้าไปเฮ็ดอิหยังกินเนาะ พูดถึงว่า ฝรั่งก็ได้ แต่สามีข้อยบ่มักกินเดะ เออ อืม เผ็ดพี่น้อง เผ็ดอีหลี บ่ได้ซื้ออิหยังมาใส่ มะเขือเทศก็บ่มี ว่าสิซื้อกุ้งมาตำใส่ก็บ่มีเวลาซื้อจ้ะ บ่มีเวลาสิซื้อเลย เพราะว่าเลิกงานมา สามีก็ไปรับ ฟ้าวไปรับแบบว่า สแกนบัตรแล้วต้องฟ้าวฟ้าว เพราะว่าเขาท่ารับอยู่ข้างนอกอะนะ แล้วก็เขาก็ มาส่งข้อยแล้วเขาก็กลับไปทำงาน พี่น้องมันก็เลยบ่มีเวลาสิซื้ออิหยัง ซื้อไว้แต่ พวกอาหารบ่ได้แช่แข็งอะซื้อได้อยู่ข้อยซื้อไปใส่ล็อกเกอร์ข้อยไว้ เวลาข้อยเวลาเบรกอะนะ อืม แต่ว่าเวลาเบรกซื้อ เวลาสิกลับบ้านนี่ซื้อหยังบ่ได้เลย เลิกงานช้อปปิ้งบ่ได้เลย คือ อืม แต่กี้ เผ็ด เผ็ดหายเผ็ดขาด <coughs> ข้าวเห็นเล่นอยู่กับเผ็ดเป็นเนาะ ว่าตายพี่น้อง ก็เผ็ดแห้งที่บ้านแซ่บ น้ำตาพาหน่วยเหรอ ทาน ทานน้ำมูกบ่ไหลนี่พี่น้องก็สู้ตายเลยได้เผ็ดปานใดเขาก็ บ่ถอยอันนี้ข่อยรำคาญเวลาน้ำมูกมันไหลจ้ะ เวลากินเผ็ด มันน่ารำคาญครับน้ำมูกไหล เรียบมือก่อน เผ็ดมาก